คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็พาเพื่อนๆมาคำนวณสูตรเลขท้ายสองตัวบนวัดใจเจ็ดงวดนะคะ โดยสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วเลขท้ายสองตัวบนวัดใจสูตรนี้นะคะ เลขเด่นคำนวณได้เลขสาม ห้า หก แปด เก้านะคะ ผลการออกรางวัลนะคะ ออก สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปดนะคะ เลขท้ายสองตัวก็เข้ามาที่ห้าแปดนะคะ สูตรนี้ก็เดินดีเดินต่อถูกต้องนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ มันจะมีสถิติอยู่งวดหนึ่งนะคะ ตอนงวดอ่า งวดก่อนนะคะ งวดก่อนที่ งวด แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดเนี่ย มันไปออกที่คู่หน้านะคะ คู่หกกับคู่เก้านะคะ แล้วงวดล่าสุดเนี่ย มันก็กลับมาเดินเป็นเลขท้ายสองตัวบนห้าแปดเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะว่างวดนี้ มันจะเดินดีเดินต่อเหมือนเดิมหรือไม่นะคะ สูตรการคำนวณในสูตรนี้นะคะ จะใช้ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์ บวกสอง บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่งนะคะ แอดมินก็จะเริ่มคำนวณย้อนหลังให้ดูในงวดที่ออก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม นะคะ และสองตัวล่างออก เก้า สี่ นะคะ จะคำนวณให้ดูแค่เจ็ดงวดนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะดูเต็มๆนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูสถิติย้อนหลังของงวดที่แล้วนะคะ หรือ จะลองไปย้อนดูเองก็ได้นะคะ ศูนย์บวกสามนะคะ ได้สาม นำสามนะคะ มาบวกเลขคงที่ค่ะ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะคะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ ผลการออกรางวัลนะคะ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด นะคะ สองตัวบนออก สาม แปด งวดนี้ก็เข้านะคะ สาม แปด ปิดไว้หน่อยนะ ต่อไปนะคะ ห้าบวกเก้าบวกเจ็ดนะคะ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนำเฉพาะเลข หนึ่งตัวท้ายนะคะมาบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะผลการออกรางวัลค่ะห้าศูนย์สามสี่สี่หกงวดนี้เข้ามาทั้งสี่ทั้งสามตัวนะคะสี่สี่หก เลขสี่เป็นเลขเบิ้ลนะคะก็เข้าหลักร้อยด้วยนะคะสำหรับงวดนี้ ต่อไปนะคะ หกบวกหกได้สิบสองค่ะสิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามนำเฉพาะเลขสามตัวท้ายนะคะมาบวกเลขคงที่ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะคะสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะเลขเด่นสาม ห้า หก แปด เก้าผลการออกรางวัลนะคะศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้านะคะสองตัวท้ายนะคะ ออกเก้าห้าค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดค่ะนำเลขหนึ่งมาบวกนะคะ ได้เลขเด่นหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ดนะคะผลการออกรางวัลแปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะคะงวดนี้เข้าหก เจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามนะคะนำเลขสามมาบวกเลขคงที่ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะคะสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้านะคะผลการออกรางวัลห้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ดนะคะสองตัวล่างหก สี่งวดนี้มันจะเข้ามาที่คู่หน้านะคะเข้ามาที่เก้าและหกนะคะ งวดนี้มันจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ หกบวกสองได้แปดนะคะแปดบวกห้าได้สิบสามค่ะนำเฉพาะเลขสามตัวท้ายมาบวกเลขคงที่นะคะสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้าเลขเด่นสาม ห้า หก แปด เก้าผลการออกรางวัลนะคะ สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปดนะคะงวดนี้เลขห้ากับเลขแปดนะคะ ก็เข้ามากลับมาเดินเป็นเลขท้ายสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็มาถึงงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม แล้วนะคะ สูตรการคำนวณนะคะก็ใช้ ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสามบวกศูนย์บวกเจ็ดค่ะสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบนะคะสิบก็นำเลขศูนย์นะคะมาบวกเลขคงที่ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะห้าบวกหนึ่งได้หก เลขเด่นได้เลขศูนย์ สอง สาม ห้า หกนะคะอันนี้เป็นเลขเด่นนะคะ เลข ท้ายสองตัวบนนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแอดมินจะจับคู่ชุดให้นะคะเพื่อนๆก็ไปกลับเอานะคะมันเป็นเลขชุดนะคะ มันไม่ปักหลักนะคะเพื่อนๆไปกลับเอานะ หรือถ้าใครชอบเบิ้ลก็ไปจับใส่เอาเองนะคะ ก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สอง สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก แล้วก็ห้า หกนะคะ ได้ทั้งหมดสิบคู่ชุดนะคะ เพื่อนๆมีตัวชนตัวตัด ก็ลองนำมาชนมาตัดกันเอาเองนะคะ บางทีแอดมินนำมาตัดให้เพื่อนๆไม่ถูกใจนะคะเพื่อนๆก็ลองหาตัวตัดมาตัดกันเอาเองนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางค่ะที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ